การกลึงเกลียวบนเครื่องกลึง การกลึงเกลียวบนเครื่องกลึง ขั้นตอนการกลึง อันดับแรกเลือกความเร็วรอบของเครื่องกลึง 2. ปรับค่าของระยะพิษที่ต้องการกลึง สมมุติเราต้องการกลึงระยะพิษ 1.5 ต้องปรับไปที่ A และมาที่แขนปรับที่เลข 6 เพื่อที่ตามตารางของการกลึงเกลียวระยะพิษ 1.5 ขั้นต่อไปทางการปรับ hard nut ของเครื่องกลึง เพื่อที่ต้องการกลึงและเปิดความเร็วรอบพอได้ตำแหน่งเสร็จเราทำการหมุน hot wheel และปรับทิศทางการเคลื่อนที่ให้เป็น forward มีดกลึงจะเคลื่อนที่กลับมายังตำแหน่งที่ต้องการ เสร็จแล้วหยุดเครื่องและปรับค่า cross slide เพื่อทำการกลึงครั้งต่อไประหว่างกลึงทำการหล่อลื่นด้วยน้ำมันตัดพอถึงตำแหน่งที่ต้องการหยุดเครื่อง พร้อมทั้งนำหวีวัดเกลียวมาวัดระยะพิษของเกลียวว่าถูกต้องตามแบบสั่งงาน